จังหวัดลพบุรีจัดพิธีทำบุญตักบาตรปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และทำพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โดมวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้นำข้าราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ ข้าราชการพลเรือน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขตหนึ่งและเขตสอง พร้อมด้วยพสกนิกรทุกหมู่เหล่า เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน เจ็ดสิบสอง รูป เจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้นำข้าราชการทุกหมู่เหล่า ถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดินโดยพร้อมเพรียงกัน หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้นำข้าราชการและพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมกันทำพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัว ณ ท่าน้ำวัดเชิงท่า ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ได้รับพระราชทานพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ มุ่งมั่นตั้งใจ อย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย เพื่อประเทศชาติ ให้มีความเจริญก้าวหน้ามั่นคง และเพื่อประชาชนชาวไทยได้มีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อย่างยั่งยืนสืบไปครับ